สวัสดีค่ะ มาติดตามการพยากรณ์อากาศบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ประจำวันศุกร์ที่ เก้า พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ พยากรณ์อากาศวันนี้ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง อากาศร้อนโดยทั่วไปโดยมีพายุฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงและลูกเห็บตกบางพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบห้าถึงสามสิบองศาเซลเซียส ลมใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง พยากรณ์อากาศ เจ็ด วันข้างหน้าตั้งแต่วันที่ เก้าถึงสิบห้า พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อากาศร้อนโดยมีพายุฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงและมีลูกเห็บตกบางพื้นที่โดยมีฝนตกหนักบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบเก้า องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ขอให้ประชาชนระวังอันตรายจากพายุฤดูร้อนที่จะเกิดขึ้นควรหลีกเลี่ยงการเดินทางผ่านบริเวณที่มีพายุฝนฟ้าคะนองและไม่ควรอยู่ในที่โล่งแจ้งใต้ต้นไม้ใหญ่สิ่งปลูกสร้างและป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรง สำหรับเกษตรกรควรเสริมความแข็งแรงให้ไม้ผลและเตรียมการป้องกันความเสียหายที่อาจเกิดขึ้นกับผลผลิตทางที่อาจเกิดขึ้นกับผลผลิตทางการเกษตร และสัตว์เลี้ยง
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงานเพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศแจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่แจ้งข่าวฉับไวใส่ใจปวงชน